วันนี้นะครับผมหลังจากที่เมื่อวานเรานั่งรถมาสุดแสนจะยาวนานนะครับที่ Holiday Inn นะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่จิ่วจ้ายโกวกัน โอ้บอกตรงๆ
โรงแรมเจ๋งไหม อยู่หน้าจิ๋วจ้ายโกวเลย
ใช่
โอ้โห ข้างหน้าเป็นภูเขาเลย
ไปงั้นตอนนี้เราออกเดินทางกันเลยดีกว่า จาก Holiday Inn ที่นี่นะครับ สามารถเดินไปได้ที่ทางเข้าจิ่วจ้ายโกวเลยนะครับผมโคตรสะดวกเลย
โอ้
เฮ้ยเห็นคนเลยอะ นี่ทุกคนเห็นคนแล้วนะครับ ข้างหน้านู่น
คนน่าจะเยอะนะวันนี้วันเสาร์ด้วย โอ้โหทางเข้าสวยมากเลย ไม่เหมือนทางเข้าป่านะแบบเหมือนอวกาศมากเลยอะ เหมือนเข้า museum นะ
Spaceship อะไรแบบเนี้ย
เออ
ข้างในโคตรอลังการเลยอ่ะ เหมือนมาสนามบินเลยอ่ะ
อืม อืม คนไม่เยอะเท่าไหร่
เอาตอนนี้เราต่อแถวแล้วนะครับแถวโคตรยาวเลย โอ้ ตรงนี้นะครับ เราขึ้นมาอยู่ข้างบนของจิ๋วจ้ายโกวแล้ว ที่นี่สวยมากๆเลยนะครับ You are here ตรงนี้จะเป็น
เราถึง toilet เรียบเอ้ยไม่ใช่
แม่
Arrow Bamboo
Arrow Bamboo Lake นะครับ
โอ้เขาลงได้แค่นี้เอง
แต่ตรงนี้เราเดินไม่ได้เราดูได้แค่นี้
ใช่ ไปลงเดินลงไปชมวิวไปเรื่อย
เดินดูตรงนี้ก่อน
ๆ ได้เลย เดี๋ยว
มาอีกแล้วทุกคน เย็นมากเลยครับทุกคน
ตามหาแก๊งเป็ดเหรอ
นี่ทุกคนตรงนี้ เอาเหมือนตรงนี้จะเป็นรังของมันเหรอ
อืม ที่หากิน มันต้องมากินตรงตื้นๆไงมันจะมีพวก
น่าจะมี
หนอนพวกอะไรอยู่
หนอนหนอนอะไรพวกนั้น
อืม เป็นน้ำลึกมันวะ จับ
จิกไม่โดน
ใช่
ตอนนี้เราถึงน้ำตกของแม่น้ำ Arrow Bamboo Lake แล้วนะครับผม แต่ เราเจอรูปปั้นสัตว์อะไรก็ไม่รู้อะ
อืม เออเหมือนตัวอะไรจมน้ำอยู่
มันเหมือนกวางอะมันเหมือนมีเขาเล็กๆด้วยอะ
ใช่
แล้วก็มีแง่งอะไรก็ไม่รู้ที่โผล่มาจากน้ำ ที่นี่บรรยากาศสวยมากเลยเนาะ ตอนนี้เราเจอน้ำตกอีกอันนึงนะคะผมหลังจากที่เราลงมาข้างบนเลี้ยวซ้ายมาเราเจออีกอันนึงด้วย รู้สึกว่าอันนี้ใกล้กว่าเยอะเลยแล้วก็สวยด้วย
เออ
เราเดินมาถึง Panda Lake เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่
โอ้ สวยมาก ดู ตรงนี้เป็นน้ำแข็งแล้ว
ใช่ครับผม Panda Lake นี่คือมันกลายเป็นน้ำแข็งเป็นส่วนหนึ่งไปแล้วนะครับผมนี่ หนาพอประมาณเล่นไอซ์สเก็ตได้เลยนะเนี่ย โอ้อยากมาเที่ยวไหมครับทุกคน
陪我们永远都是陪两套黑的。
นี่นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นมีสะพานตัดตัดจากอันใหญ่มา อันนี้เป็นอันเล็กนะคะ เราสามารถใช้เท้าเหยียบได้ทุกคน ลองเหยียบกันดู
ทะลุลงไปเลยเนี่ย
นี่โคตรลื่นอ่ะ เหยียบได้นะครับทุกคนนี่หลายๆคนก็เหยียบเหมือนเราเนี่ย อ่ะทุกคนได้ยินเสียงนะ อันนี้เหยียบจริงๆนะ ไข่ต้มขโมยจากโรงแรมมา
เฮ้ยอย่าบอกขโมยดิหยิบมาเฉยๆ
ยืม ไม่ได้ยืม ขอเขามา
เป็นการกินไข่ต้มที่บรรยากาศโรแมนติกที่สุด เย็นเจี๊ยบ
ไข่โคตรเย็น ครับหาอะไรกินอาหารเที่ยงวันนี้เรากินเบอร์เกอร์กันนะครับกับนี่มีชาแพนด้า
อะไรกันครับ เชี่ย
ได้มาไวมากเลยครับผม อันนี้นะครับคือร้าน อันนี้คืออาหารจากร้าน Be Light Thai นะครับผม แล้วก็นี่ มีชาแพนด้าอยู่ข้างๆนะเดี๋ยวเราชิมกันเลย อืมอันนี้แค่ไก่นะ ไก่กรอบมากๆครับผม อร่อยมากเลย
走下站台，不要翻越护栏。请您和车身保持一至两米的安全距离，请勿追赶车辆，等车停稳后再上车。乘车时请依次排队。
นี่คือลองเลคครับผม นี
ไฮไลท์ของจิ่วจ้ายโกว
่ วิวสวยมากทุกคน สมชื่อเลยครับลองเลคลองมากๆเลย
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันใกล้ๆกันเลยดีกว่า สำหรับพื้นที่ที่เป็นที่สูงนะคะ และมีอากาศค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรมีแดดบ้างส่วนหนึ่งต้องออกซิเจนกระป๋องนี่ค่อนข้างสำคัญเลยนะคะผมมา เพิ่มความชุ่มชื้นกันหน่อย
ใช้ไง
เข้าปากแบบนี้เสร็จแล้วก็หายใจเข้าตอนที่มันพูด อ่า ลง เอาสักหน่อยไหมครับ มาทุกคนนะครับ ข้างบนที่ ข้างบนที่นี่นะครับเขามีน้ำแบบนี้ขายด้วย
น้ำอะไรอ่ะ
อันนี้มันเหมือนเป็นน้ำเป็นน้ำเพิ่ม energy อะไรประมาณนี้เนาะ
อืม
วิธีใช้นะคะ คือจริงๆเมื่อเมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว มันเริ่มจากเราต้องหมุนตรงนี้ข้างในจะมีซีลเราต้องเปิดออกก่อน และตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลองชิมโดยการเปิดไอตัวล็อกตรงนี้ออกมา นี่เสร็จแล้วก็เขาจะมีรูแบบนี้กระดกดื่ม
อีมาไม่กินไส้กรอกแล้ว
อันนี้รสชาติคล้ายๆสไปซ์เนาะ เดี๋ยวตรงนี้มีไส้กรอกอีกเดี๋ยวชิมด้วย
ไส้กรอกแอน มันเท่าไหร่
สิบห้าหยวน สิบห้าหยวน ไม่ดีจังสิบห้าหยวน
มัดถือให้หน่อย
ชิมดูที่เหมือนเหมือนข้างล่างป่ะ
ฮะ original อันนี้ไม่เผ็ด
คิดว่าน่าจะคล้ายๆที่ชิมที่สนามบินนะ มันก็คล้ายๆนะ อันนี้หวานหวานอร่อยครับ ผมเราจากที่ลงมาที่จากข้างบนแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ Colorful Pond ครับผม
ดูสีน้ำซะก่อน
ถึงแม้สีมันจะไม่ได้แบบฉูดฉาดเรนโบว์แบบนี้แต่
ใสแจ๋วเลย
ถูกต้องนะใสแจ๋วมีหลายสีมีหลายเฉดเลย ทั้งเขียวเลนฟ้าเข้มแล้วก็
พวกเป็นน้ำ
ถ้าเกิดมองในน้ำดีๆมันอาจจะมีแบบความเรนโบว์นิดหน่อย
สีฟ้าเกิดจากพวกแร่ธาตุใช่ไหม
เกิดจากแสงแดดสะท้อนมาที่น้ำด้วย
อืม
มันเป็นเรื่องของแสง นะสวยงามมากๆเลยครับผม ไปงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเดินไปต่อกันเลยดีกว่า ก็เราจะนั่ง shuttle bus ลงไปข้างล่างแล้ว เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้ข้างหน้า เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องลาต้องลากันตรงนี้เลย ทำไมใจกัน <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ อยากไปเที่ยวที่ไหนให้คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ บ๊ายบาย
ต้องตัวเลย
เออ